สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพ่อพาลูกไปฉีดวัคซีนคนแออัดรอห้าชั่วโมงก่อนติดโควิดยกบ้านจากสถานการณ์โควิดที่ยังแพร่ระบาดอย่างหนักโดยยอดผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกวันอีกทางเลือกและทางรอดคือการฉีดวัคซีนโควิดโดยหลายคนเลือกที่จะไปรับวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นจุดหลักและจุดใหญ่ในการฉีดแต่ด้วยการบริหารจัดการที่ยังมีปัญหาทำให้มีสภาพแออัดประชาชนต่างต้องไปเบียดเสียดเข้าคิวรอฉีดวัคซีนจนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจเป็นจุดที่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อขึ้นมาได้ล่าสุดมีคุณพ่อท่านหนึ่งโพสต์เฟซบุ๊กเผยแพร่ข้อความและรายละเอียดหลังจากไปฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อสุดท้ายต้องเจอเรื่องไม่คาดคิดเพราะแทนที่จะฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโควิดแต่เมื่อต้องไปเจอกับสภาพแออัดการรอคิวสุดท้ายกลับไปรับเชื้อและติดโควิดมาโดยระบุว่าสรุปไทม์ไลน์การเป็นผู้โชคดีวันศุกร์ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาได้พาลูกชายไปฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาที่สถานีกลางบางซื่อโดยพบผู้คนเยอะมากแต่เห็นพื้นที่กว้างใหญ่น่าจะกระจายตัวได้ดีจากนั้น สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีได้ส่งภรรยาและลูกชายลงจากรถพอขึ้นมาจากลานจอดใต้ดินเริ่มต้องฝ่ากลุ่มคนร่วมหลายพันคนทั้งกลุ่ม walk-in ผู้สูงอายุและอื่นๆเบียดแทรกไปตลอดทางในฐานะที่เป็นผู้ป่วยภูมิแพ้จะเซนซิทีฟอย่างยิ่งต่อสารแปลกปลอมในอากาศขนาดสวมแมสสองชั้นยังจามต่อเนื่องสนั่นหวั่นไหวและเริ่มรู้สึกว่าไม่เข้าท่าต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีหน้าประตูหนึ่งเจ้าหน้าที่เริ่มเรียกพวกที่ได้บัตรคิว สี่ร้อย คนที่มาตอนเช้าเข้าฉีดแอสตราเซเนกาเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีพวกเราที่มาตามเวลาเข้าแถวคนมหาศาลเบียดเสียดอกชนอกแน่นขนาดเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเจ้าหน้าที่เริ่มเรียกแถวเข้านั่งรอเดินเข้าเป็นชุดๆโดยส่วนใหญ่เรียกแถวปีกขวากับกลางในขณะที่ปีกซ้ายแถวยาวเหยียดต่อเลยป้ายรถเมล์แทบไม่ถูกเรียกเลยจากนั้น สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีแถวปีกซ้ายถูกเรียกไปสองครั้งครั้งละสามตับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มมีคนโวยแล้วเพราะยืนขาแข็งมานานแต่แถวแทบไม่ลดลงกำลังคิดว่าจะเอาลูกกลับบ้านดีไหมเพราะเสี่ยงมากแต่คิดอีกทีถ้าติดก็คงติดเชื้อแล้วยังไงก็ให้ฉีดไปก่อนดีกว่าเวลา สิบห้านาฬิกาแถวของลูกชายถูกเรียกแต่คราวนี้ให้ตั้งแถวเดินไปรับวัคซีนที่ประตูสี่ก็ทำไมไม่คิดทำเสียแต่ทีแรกให้คนมายืนเบียดกันเป็นปลาซาดินในซอสมะเขือพวงอยู่ได้เวลา สิบหกนาฬิกาลูกชายได้ฉีดแอสตราเซเนกาเสร็จกลับบ้านค่ำนั้นมีไข้ทั้งคืนน่าจะเป็นอาการจากการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาจากนั้นวันที่ ยี่สิบ สิบสี่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมก็ปกติแต่มาถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมภรรยาเริ่มมีอาการเป็นหวัดมีไข้อ่อนๆคิดว่าอาจโดนละอองฝนเพราะฝนลงหนักวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมลูกชายคนโตอีกคนไปทำงานขากลับซื้อ Rapid Test มาตรวจก่อนเพราะวันพรุ่งนี้ต้องไปฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มสงสัยจะตรวจผิดวิธีผลเป็นลบแต่ข้าพเจ้ายังไม่ตรวจจะรอใกล้ๆวันไปฉีดแอสตราเซเนกาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสี่ ลูกชายคนโตไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลพญาไทใช้เวลาเบ็ดเสร็จไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็กลับบ้านคืนนั้นไข้สูง สามสิบเจ็ดจุดเก้า ตลอดคืนต้องคอยเช็ดตัวนึกว่าเป็นอาการหลังฉีดส่วนข้าพเจ้ามีน้ำมูกประปรายกับไอมีเสมหะเดินออกกำลังจากสามกิโลเมตรเศษเหลือแค่ สองจุดห้า กิโลเมตรก็เริ่มเหนื่อยวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกสี่ ลูกชายคนเล็กเริ่มทรงตัวไข้เริ่มอ่อนน่าจะเพราะตอนฉีดแอสตราเซเนกาเพิ่งได้รับเชื้อยังไม่ฟักตัวส่วนลูกชายอีกคนไข้สูงตอนกลางคืนแต่กลางวันปกติวันที่ สามสิบ กรกฎาคม หกสี่ ข้าพเจ้าตรวจผล Rapid Test เพราะไม่ค่อยแน่ใจผลเป็นไปตามคาดบวกสิครับท่านทีนี้เลยให้ทุกคนตรวจ Rapid Test ใหม่หมดผลคือแดงเถือกไปทั้งบ้านวันนี้ลูกชายคนโตเริ่มไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รู้รสไข้ยังสูง สามสิบ กว่าเริ่มประสานงานเตรียมการไปตรวจกับหน่วยงานของสปสช.วันพรุ่งนี้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ ไปตรวจตามที่นัดหมายแล้วแวะหอบอุปกรณ์ยังชีพเผื่อฉุกเฉินมาพร้อมคิดว่าไม่ต้องงอรถพยาบาลดีที่ก่อนหน้านี้ทุกคนกินทั้งฟ้าทลายโจรกับ วีซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมมาต่อเนื่องเลยตั้งแนวป้องกันข้าศึกได้รวดเร็วคนที่ยังไม่ได้ฉีดอะไรเลยดั่งข้าพเจ้าเลยเหนื่อยน้อยเพราะต้องตื่นตอนดึกมาเดินสำรวจแจกยาคนป่วยและจัดการงานบ้านตามปกติตอนนี้รอผลเป็นทางการระวังตัวเต็มเหนียวมาเกือบสองปีหลายคนที่มายืนข้างๆหน้าเสียไปก็หลายคนแต่ต้องมาติดโควิดเพราะไปรอรับวัคซีนของท่านรมต.ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ